จิ้นได้ไหม สองนางงามเวทีจักรวาลเคมีเข้ากัน รูปนี้ฟีลแฟนมาก เป็นมิตรภาพน่ารักของเวทีมิสยูนิเวิลส์ไทยแลนด์ เมื่อล่าสุด สองสาวสวย น้ำตาล ชลิตา เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิลส์ไทยแลนด์ 2559 และแอน ชิลี สก๊อต เคมมิช มิสยูนิเวิลส์ไทยแลนด์ 2021 ควงแขนกันลงใต้ไปเที่ยวทะเล พร้อมอวดภาพน่ารักๆให้บรรยากาศแฟนนางงามติดตามผ่านไอจี ตลอดจนเกิดกระแสจิ้นสนั่น เมื่อล่าสุดสาวน้ำตาลได้หย่อนภาพคู่แอนชิลีเดินชิลริมทะเล พร้อมแคปชั่นว่า It's Trip เหล่าแฟนคลับนางงามเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น